ธรรมะไม่ใช่ของทดลองบาปบุญไม่ใช่ของที่จะมาลองเล่น ถ้าผมขอฟังปัญหานะครับได้ไม่ดูอย่าตอบนะ ไม่ดูก็ไปเสียรอบผู้มีบุญถ้าดูก็ตอบเพื่อเราได้ฝึกบุญ ตอบในแง่ของธรรมะ ครับผมใครไม่ดูอย่าพูดนะพูดแล้วก็คิดคะแนนเร่แล้วอยากจะปลำก็ไปเพิ่ม ข้อที่หนึ่งลูกนะจำไม่ดีฟังให้ดี ผู้รักผู้ใหญ่ในสมัยก่อน เขาจะมีการให้ประเพณีวัฒนธรรมกับมนุษย์ และจะสอนความรู้สอนปริศนาธรรมะ เช่นยกตัวอย่างว่ามนุษย์สิ้นชีวิตสมัยก่อนจะมีการตกแต่งศพ ใช่ครับ ศพที่ตายก็จะห่อด้วยผ้าขาวลูก และจะมีได้มาผูกข้อผูกอกผูกเต่าศพ นั่นคือเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ส่วนหนึ่งจะสอนปริศนาธรรมะให้ลูกหลานได้คิด ว่าการผูกข้อผูกอกผูกเต่าศพเคยได้นั้น ก็ผูกไปเปื่อยได้ไม่ใช่ได้อะผูกคอศพก็ผูกใส่อะเขาคั่วศพนั้นที่คืนครับ เคยรัดคอไว้แค่ให้ตายเลยเฮ้ยไปตอบว่าทำไมเล่า ไม่รู้ที่ว่าตอบแล้วตอนนี้ตะวันพิจารณาคะแนนอยู่ แต่ถูกก็ไม่มีไรนะ ถ้าพิจารณาคอเดี๋ยวเหนือไหมไอ้จนตาย เดี๋ยวไม่รู้มันทำเข้าใช้ มันกัดคอไหมเพียง ไม่ โอ้ว่าถูกมึงเชื่อตะโป้เราไม่ใช่ใต้ที่เพื่อนนั้นแค่กินกล้วยก็ไปมากแล้วเป็นลมพอว่าใต้แค่เราได้ผู้คอใต้ห้องพอน อะไร เริ่มกัดคอแล้วไม่ใช่ อันไอ้แล้วนั่น นี่ไอ้ทุนมาจากวัดไม่ใช่ไอ้แพ้ แสดงว่าผิดแหละ แต่สวรรค์ยังเมตตาได้ไอ้3 นาทีปักสองไอ้สามปักสองไอ้แบบสากลจนตายนู่นแหละ มันชกมวยเว้ยนี่อยู่ดีๆแล้วไปหาเรื่องกันทำไมอ่ะพี่เปียกฮะ ขึ้นแล้วลาแล้วกรอบแล้วลาวปัก นั่งไม่ทำไรช่วยหลับไปไอ้มังร้องนะอ้าว แสดงว่าเขาให้คมเพียกคิดแหละ เมื่อไงตอบไปตอบไปตอบก็ไปได้อยากกินตีกันตาผู้อื่น น้องกบท่านพอจะรู้ไหมน้อง แม่จันวิสาเคยพาผมไปวัดพี่บุญแก้ว เคยฟังพระอาจารย์เทศนาเรื่องนี้ผมยังจำได้เลยโอ้ตอบนะครับไม่เอาเดี๋ยวผิดแล้วไอ้ถ้าเป็นเพื่อนเราไม่เอา อาจารย์เทศนาจำได้ก็ถูกถูกเพื่อเราได้ฟัง ความเดือดร้อนต่อละมันช่วยตอบไปที่นี่ลูก อาจารย์เทศนาว่าคือ พระอาจารย์บอกว่ามนุษย์เราเวลาสิ้นชีวิตเนี่ยก็จะตกแต่งศพเป็นธรรมเนียมสมัยก่อน เอาผ้าขาวมาห่อศพนั้นหมายถึงความบริสุทธิ์ ด้ายจะผูกคอผูกอกผูกเท้าศพเรียกว่าด้ายตราสังคือสิ้นชีวิตแล้ว ด้ายที่ผูกคอนั้นมันมาจากภาษาบาลีว่าราหุลังชาตังพันนังชาตังหมายถึงอะไรลูกครับพ่อแม่ทุกคนจะมีความห่วงใยลูกเหมือนบ่วงที่ติดคออยู่ แต่ผูกคอกับลูกสามีหรือภรรยาที่เคยร่วมชีวิตผูกเท้าอ่ะนั่นคือทรัพย์สินมนุษย์เราไปไหนไม่ได้มันถูกล่ามเท้าสามปลอนี้ตัดไม่ได้อยู่ในวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิดอาจารย์เทศนาอย่างนั้นแต่ผมไม่เข้าใจว่าไอ้วัฏฏะสงสารมันคืออะไร ไปศึกษาให้จบลูกมึงอยู่ในเส้นทางให้ดีกันข้อไม้ลูกไม่อะ <coughs> เด็กตัวนี้ติดแบตโคอยู่แล้วนี่ ว่าได้รุนตอกตัวนี้ แสดงว่าคอยกลมสั้นทุกคอยกลมเปียกกินจะมือเบอร์ตัวนะตู้มือกินมือวัดว่าแช่เกินมันปอกแดงเดี๋ยววะ ไอ้กลมเปียกตอบกอจ้องถูกลุ้นกันนะกอนึงเหยยังไงแต่ผิดแต่เหยตั้งตอบ พอแล้วก็เป็นการรถไปมั่ง แม่มัวคาดไปแล้วไม่ทำที่ได้คืนเนอะกู ข้อที่สองก็ถามยังไงครับข้อที่สองขนาดเดียวปลอบใจที่พันคนนึง แต่สังเกตไม่รู้ว่าแต่เวลาในเขาทำพิธีในงานศพนั้นก็จะมีการจุดตะเกียงวางไว้หน้าโลงศพ จุดประสงค์เพื่อคนรู้ว่าตำแหน่งที่วางโลงศพไปตรงไหนเพื่อคนได้ไปทำความเคารพ แต่อีกส่วนหนึ่งมันเป็นปริศนาของธรรมะ ว่าการจุดไฟวางไว้หน้าโลงศพนั้นมันไม่ถึงอะไรในแง่ธรรมะเขากลัวคนเมาที่เดินชนโลงไม่อายนี่จริงๆเหรอกูแพ้ร้อนอยู่ละ กูจะพออ่านกินดอกนี่ไงเลย ช่างมันเลยมันตอบเรื่องมันตะวันพิจารณาคะแนนถูกกระถูกมาดูเดียวปวดท้องตอบ ปวดท้องมั่งไม่เบียดไม่โยกอย่าตั้มแต่มึง เรียบร้อยแล้ว จะมาดังเครื่องที่อายุต่อรัวกันนะกูขำกูกันนี่ แสดงว่าจะมือเบื้อตัวกำนาให้ลูกกินตังไว้แล้ว คนจันไม่ตอบไม่ตอบอ่ะการจุดไฟจุดตะเกียงวางไว้หน้าหีบศพ ถ้าในแง่ธรรมะบอกให้รู้ว่าบุคคลผู้นั้นมามืดแต่ไปสว่างแล้วไปสว่างไม่ความว่ารู้ธรรมะกับรู้ดีรู้ชั่วรู้ชอบรู้แจ้งเห็นจริงสว่างเหมือนแสงไฟนั้นคือได้พบธรรมะแล้ว ปวดท้องไหมลูกไหม แน่นเป็นปือเว้ย พูดแค่มึงเถอะกูต้องลงหม้อดีนะ ไม่อายนี่แหละเรื่องชั่วกรรมทำผิดนี่มันไม่อาย ตามไม่ควังนี่กูนึกว่าตู้ พอหลงเขาจะรองจะเงยอย่างนั้นนะ แต่นี่ก็สุดท้ายเลยนะ มึงโอกาสสุดท้ายในกูเปียกตอบถูกกูยกให้หมดทั้งไงทั้งตอบ แต่ถ้าตอบผิดวันขึ้นไหนว่าต้องตอดพอแล้วไปเคยดูไปร่วมหรอกนะ เชื่อไหมฉันตดผิดตดได้ใจไงกูยิ้มกับพงมึง นะแล้วกูก็ยิ้มกับใครมึงมันไม่รู้เถียงอะไรกันนักหนา ข้อสุดท้ายก็ถามไงครับฟังให้ดีถูกเป็นนิทานนะจับประเด็นในสู้กับตอบเดียวกับตอบสุดท้ายไม่ตัวช่วยฟัง ก็ว่าก็เอ๋ยมีตาอยู่สองข้าง แต่ข้างนึงมันสว่างข้างนึงมันสิบสี่โอ้ทำไมไม่เหมือนล่ะกูถ้ามึงตามกูเบื่อ ตาสองข้างข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งริบหรี่ มีปาก12 ปากวันมันไม่มาปากมัน34แล้วไม่เรื่องยากที่วันมาอย่าไปยุ่งเขาดิ ปาก12 ปากฟันไม่มากปากละ34กินมนุษย์ทั้งปัตตภีสิ่งนี้คืออะไร โอ้ยากเว้ย ทำไมข้างมันสว่างริบหรี่และปากทั้ง12 ปาก แล้วตาที่สว่างมันสว่างมากไหมครับแจงทั้งโลกเลยครั้งนั้นนะไอ้ข้างที่ริบหรี่นี่ไม่มีโอกาสได้สว่างเลยไม่แน่มันก็ตั้งที่เต็มดวงเหมือนกันแหละ แต่ตั้งที่กลางคืนตั้งที่กลางแรมตั้งที่หมื่นมดอุ้ยดวงจันทร์ดวงจันทร์สวัสดีไม่ใช่สวัสดีกันนะ โอ้ แม่จ๋าแม่จันวิสา แหวนที่แม่ลูกสวมก้อยมาเหมือนแม่มาอยู่ใกล้ผมนึกออกแล้วพี่บุญแก้วเพื่อครับแม่เคยกล่อมให้ผมนอนกับน้องฝาแฝดน้องวันสิงห์ เอากลอนบทนี้มากล่อมให้นอนตอนอยู่ในเปลจำได้เลย ว่าเพื่อนอนเสียเถิดพันสิงห์คมสัน กลางวันมีดวงพระสุริยันกลางคืนจะมีดวงพระจันทร์สา สลับสับเปลี่ยนวนเวียนไปมาลูกมารดาโตไวผมรู้แล้ว แต่นั้นแหมก็ซ่อนน้องเปียกแหมเคยซ่อนไม้กล้อมไม่นอนเปลไม้กล้อมแม่เรากล้อมลูกนอนเปลรับกันตั้งซอย เพื่อเสียงดีเจอริงเลย แม่น้องเปียกกล้อมเพื่อ เพื่อนริงร้อยขึ้นนั่นแหละ นอนจะเตือนลูกไอ้นอน นอนแหน่งแหน่งแม่ไปเล่นฟอกแดงเลยเดี๋ยวมา อย่าให้มันดังมากสินะกินหมูกินปลาแฝแกงมาใต้ต้นเรือแรงเดี๋ยวมึงตอบไม่ตอบมึงแรงเยอะ มึงอย่าไปกว้างเหมือนคมซัด มึงต้องทำตัวเหมือนใบบัวถูกน้ำซกกับลกกับมึงไม่เปียกน้ำใสกับมึงไม่เปียกอย่าไปกว้างมันนั่นกิเลส ตอบไปลูก ตาที่สว่างนั้นดวงอาทิตย์ครับแต่ตาที่ริบรี่ดวงจันทร์แต่ปาก12 ปากเดือน12 เดือน ฟันปากละ34 เดือนละ30 วัน จะกินมนุษย์ต่างปัตตภีสิ่งนี้วันเวลาครับคนเราเกิดแก่เจ็บตายเพราะวันเวลา ไอ้คงเปี๊ยกไม่ตอบ ไม่ได้ความตอบตามผมสั้นสักตานะ แต่ตามคนโชคดีก็ตอบวันเวลาเหมือนแหละ ถ้าถูกก็ไม่เอานะ ขอไอ้กับตอนกลับไปอยู่กับเจ้ามือคือยักษ์ คอยผมปกติ ถ้าผิดไอ้หวานขึ้นเลยว่าหลงตอบวันเวลา ถ้าถูกแล้วไอ้ยักษ์เหลือไป ฮะ หลุดแล้วคุณแกว่าไม่เล่นแล้วกูเหรอ ไอ้ว่างติดพลิกกลับได้คืนเหลือแล้วนะ ถูกต้องลูก วันเวลา ดึงไปถูกคมสันบุญของเธอ ออกมานั่ง